ขัดเกลากิเลส สละสลัด บวชมันก็มีหลายบวช เห็นบ่ หลวงตาบุญมา คัมภีรธัมโม ลาวเว้าเป็นตัวอย่าง บวชก็มีหลายบวช บวชเล่น บวชลอง บวชครองประเพณี บวชดีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกพบเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา พระก็มี แพะก็มี
ถามก่อน
แนะ
มีกฎหรือยัง สิไปย่างธุดงค์มีกฎหรือยัง
เขาบ่ใส่กฎครับซุมื้อนี้
จะได้เนาะ มาชวนย่างธุดงค์บัดนี้ มื้อนี้
สุมไพรเอาตินะ
มาร่วมในผู้บัดนี้ เอาเด้อ ผู้ใดสิย่างธุดงค์ก็มาชวนเณรเดี่ยว มาเณรเดี่ยวไปย่างธุดงค์นำเด้อนี่เด้อ ออกพรรษาเพิ่นว่า
ออกพรรษาเด้อจารย์เด้อย่างธุดงค์
สิไปย่างจั่งใด๋ มีแต่คนขี้โรคย่างนำกันไป สิกลัวไผล่ะ
ตายปึ๊บก็ปาถิ่มโตไผโตมันติ
มีแต่ขี้โรค อาจารย์จรัญอยู่สวนธรรมนั่นก็ขี้โรค ถืกลมบ่ได้เด้อนั่น ถืกลมแล้วผื่นขึ้นเต็มโตเลย
อาจารย์เด้ โอเค โอเค
สิย่างไปไส เอ้า ย่างจาก เริ่มต้นจากไส จากสวนธรรม
เริ่มต้นจากสวนธรรม
สวนธรรมย่างไปทางปางกู
อุบล
เนี่ย สิไปปางกู สิไปอุบล
ไปทางปางกู ไปทางปาง เฮาไปทางปางกู ลัดเลียบออกไปฮอดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ไปโคราช แล้วเฮาไปปรากฏอยู่ดงพญาเย็น เขาว่ามันแข็งหนักแข็งหนา เฮาสิไปลองอยู่หั่น
ข้อยย้านแต่ย่างไปนี่ฮอดบ้านหนองเต็งเท่านั้นล่ะ เจ้าสิให้กลับ
ผมย้านหมู่เฮานั่นมันบ่มีอิหยังแน่นอน หนาวก็จ่มว่าหนาว ร้อนก็จ่มว่าร้อน ฝนก็ตกหลายก็จ่มว่าเปียก หมู่เฮานั่นมันบ่มีอิหยังแน่นอน คันว่าหนุ่มแน่ก็อยากเป็นคนเฒ่า คันว่าเฒ่าแล้วก็อยากเป็นหนุ่ม คนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอน อย่าไปคาดหวังอิหยังกับมันเลย หมู่เฮาใช้ชีวิตอยู่ให้สำบาย ปล่อยวาง คิดแต่แนวดีๆ จั่งซั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิบอก คิดดี ทำดี พูดดี นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาซุมื้อซุมื้อ เฮาก็ควรพิจารณาไตร่ตรองเอา คุณว่าเฮาฮ้อยพ่อพันแม่ความคิดบ่คือกัน
ตา ตา เดี๋ยวๆพอดีเลยอยากไปธุดงค์บ่
บางคน
อ้าว เดี๋ยวๆ เบิ่งกดให้ นี่ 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 เตรียมไว้ เอา ไป สิย่างได้จักกิโล
อาตมาจะไปก่อนนะโยมนะ คิดดีทำดีพูดดี คิดดีทำดีพูดดีแล้วค่อยว่ากันใหม่
เนาะ อยากย่าง
ไปก่อน
เออ ย่างให้มันฮอดสวนธรรมเด้อ
ฮอดประตู
ปะริหารันตุ สัพเพ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปะริหารัน ตุ สัพเพ อัตตาภาวะปะริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปะริหารันตุ อิเมหิ ปัญจะหากาเลหิ อโนทิโส